อ้าววันนี้ภรรยาหายไปไหนแล้วให้ไปรับพัสดุเองมั่งเดี๋ยวก็มา อ่ะมาพอดีเลยโอ้โห
มันคืออะไร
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 มีแต่ชิ้นใหญ่
มีแต่ชิ้นใหญ่
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไหร่ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม เห็นถูกดีเลยสั่งเก็บไว้ ใช้ทำงานไม่มีไม่ได้ อย่าบ่นเลยผัวยกมือไหว้
สั่งมาทำไม
สั่งมาทำไม
ของเก่าไปไหน
ของเก่าไปไหน
หลักพันให้อภัย
หลักพันให้อภัย
หลักหมื่นไม่ไหว
หลักหมื่นไม่ไหว ของมันต้องมงแล้วก็มันต้องมีของมันต้องมงแล้วก็มันต้องมีของมันต้องมงแล้วก็มันต้องมีของมันต้องมงมันต้องมี
มีเพื่ออะไร
มีเพื่ออะไร
พูดให้เข้าใจ
พูดให้เข้าใจ
อันเนี้ยไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไร
แต่อันเนี้ยยังไง
แต่นี่ยังไง ไว้แต่งลงแล้วก็ไว้แต่งรถไม่แต่งเลยเพื่อนก็ไม่คบแก๊งเขามีแต่จัดของครบโชคอันเดิมมันสกกระปรก
งั้นไปนอนกับรถนะ
โอ้